บาทตัวนี้นี่กับเป็นลูกของเพิ่นคือกันเนาะพี่กุ้งนาง
ลูกขุนไก่คือกันค่ะ
อุ้ยบาทนี้ตัวนี้จักปีบาทที่
ตัวนี้ได้19 เดือนประกวดนี่บ่ผิดหวังพี่ว่าคู่
ตัวนี้มีราคาในใจบ่พี่กุ้งนาง
เปิดไว้โล5
โล5 ขีด ตัวนี้เห็นว่าครับเป็นของแม่ของเพิ่น
แม่นจ้า
เป็นแม่เพิ่นได้เป็นลูกของเงินอุทัย
แม่นจ้า
อุ้ยแม่ตัวข้วยเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับพี่ครับข้วยตัวนี้
15
15 เดือน
แม่นจ้า แต่เพิ่นหันออกนะฮักเพิ่นนี่คันมักสไตล์นะฮักเฮาก็มีแล้วจ้า28 เดือน เอาไป ได้รางวัลทุกสนาม
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
บาทตัวนี้นี่กับเป็นลูกของเพิ่นคือกันเนาะพี่กุ้งนาง
ลูกขุนไก่คือกันค่ะ
อุ้ยบาทนี้ตัวนี้จักปีบาทฮี
ตัวนี้ได้19 เดือนจ้ะ
เป็นพีตัวนั้นอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
ปาด พี่กุ้งนาง บาทตัวนี้พี่กุ้งนางแบงไปทางไหนล่ะไปครับ
ยังค่ะ
อุ้ยแม่เราสูงปันไหนครับพี่กุ้งนางบอกสู้พี่น้องฟังเนี่ย
แม่สูง 160 บวก
60 บวก
ค่ะ
แม่เพิ่นเป็นลูกตัวไหนครับแม่เพิ่น
แม่ลูกเงินค่ะ ลูก
ลูกเงินอุทัย
เงินอุทัยจ้ะแม่เขา
พี่หัวหน้าไปสนามจักเทือหลับไปครับ
เอาไปสนามหนองบัวลำพูได้ที่2
รุ่นไหนครับ
เอาไปสนาม นครสวรรค์ได้ที่3
ฟันน้ำนม
แม่นค่ะมัน คือเหมือนกับแบบว่าเขาเอาฟันน้ำนมอ่ะอันนี้เขาได้19 เดือนใช่ไหมเขาไปสู้กับ20 26 27 เดือนไหมคะ
โอ้ไปแบกอายุเขา
แม่นจ้ะ ก็เลย ล้อเบิงอนาคต ก็น่าจะไป
โอ้ย
ได้ดีอยู่ค่ะ
พี่กงนั่งคิดว่าอนาคตควายตัวนี้สิเป็นจังไดครับผม
ว่างใดก็
พี่กงนั่งคิดว่าอนาคตควายตัวนี้นี่คำว่าเรื่องการประกวดนี่พี่กงนั่งว่าสิไปถึงระดับใดในความคิดนะครับผม
กามันบอกบ่ถึงแม่จ้าคู่วุฒิมันอยู่ที่กรรมการเนาะแต่ว่าขันเฮาเบิ่งเฮาก็ว่า คักอยู่สุดอยู่สิแม่ค่ะแต่ว่ามันสิอยู่กับกรรมการเพิ่นมักแบบใด ตรงนั้น
แต่ละสนามเนาะ
เฮาก็การันตีบ่ได้เฮาบ่ได้แม่นกรรมการ
โอ้ย พี่กงนั่งให้เบิ้งถ่ายนะครับ ความยาวนี่ว่าได้ละเรื่องหลังนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องครับ สุดยอดอีหลี อ้าวเบิ้งถ่ายบานนี่
เดี๋ยวเฉย
ควายน้อยได้ครับนี่พี่น้องครับ มันแมนยี่บ่ว่าสูง151บ่มันกว่านั่นยี่บ่พี่กุ้งนาง
จังว่า เด็กน้อยก็วัดก็มันหลายตัววัดเราก็บ่จดนะ
ครับ
กะจำเดียวนั่นเราก็แล้วไปจังซี่นะก็บ่ได้จำแล้วบัดนี้บ่ได้จดแล้วคันนี้ก็ควายมันก็ใหญ่ขึ้นน้ำซุมือน้ำแน่ล่ะครูวุฒิ
ครับ
มันต้องวัดปัจจุบันเบิ่ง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 อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอ้ ยเนาะ เบิ่งถ่ายแหน่บันว่าเป็นงัวบามัน
เบิ่ง
คักคักคักนะครับผมอ่อนซอดหลายพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดกำลังหาคุ้ยนะครับผมไปเลี้ยง
ตัวนี้คือสายประกวดนี่บ่ผิดหวังพี่ว่าครูวุฒิ
นะ ตอนนี้มีราคาในใจบ่พี่กุ้งนาง
เปิดไว้โล5
โล5 ขีด โอ
แต่ก็
้ย
ลองมาเบิ่ง
ต่อรองได้อีกแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
ต่อรองได้ไหมนี่
ก็ได้มาคุยกัน
โอ
จริง
้ยพี่น้องเอ้ยขันเป็นสมัยตะกี้นะครับผมบ่ได้ยินเลยโลหานี่
แม่นอยู่ เบิ่ง
ปาดพี่น้องเอ้ย มาเบิงเอาตัวนี้เด้อ นะครับผมมาเบิงเอา คูดขึ้นมาแข่งตัวนี้ฮึ เบิงในเงาฮะ
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
เบิงในเงาหาง นะครับผมเป็นพวก
ประเภทหลังนี่จักสิตรงไปไสนี่ ตรงข้างตรงแขน ยืนดีๆยืนดีๆ
เอาพี่น้องมาจังขับมาเบิ่งเอาครับผม ครับผมตัวนี้เห็นว่าครับเป็นของแม่ของเพิ่น
แม่นจ้า
เป็นแม่เพิ่นเป็นลูกของเงินอุทัย
แม่นจ้า
อุ้ยแม่ตัวคุ้ยเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับ แต่จักลูกละพี่นั่น
3ค่ะ
พี่เขาจะไปสนามบ่แม่เพิ่น
ไปซี่สนามก็ได้แชมป์ซี่สนามจ้า
โอ้ยขายลูกล้านหาพี่น้องเอ้ย
ไอ้ ลูก3ตัวมีแต่ตัวแม่
ลูก3ตัวมีแต่ตัวแม่
ตัวน้อยๆนั่นกับตัวแม่ตัวนี้กับตัวแม่ตัวเอี้ยพุ่นกับตัวแม่
ป๊าดลูกเงินอุทัยตัวนี้มาคักมาแน่เถอะพี่
เอามาแต่ คอกพี่อเนก
แม่เพื่อนนี่เป็นบ่ครับ
แม่นค่ะ ไอ้
โอ้ย
พี่อเนกขายให้ก่อน ควายไทย ก่อนขายให้ ทางอุดรพี่ไปซื้อกับพวกอุดร
ครับ
คือควายออกมาจากนั้น
ครับผม
จ้า
ตอนนี้ก็ได้น้องอีกแล้วตัวหนึ่ง
จ้านี่ก็
น้องนั่นก็เป็นลูกของขุนไก่คือกัน
แม่นค่ะ นี่ก็พร้อมที่จะผสม
เกือบแม่นตายตัวละค่อยหน่อยตัวนี้เนาะ
เดี๋ยว เกือบโบยัง
เกือบว่าย่างพี่น้องหลอดชีวิตมากนะครับผมเพราะว่าพี่กุ้งนั่งบอกว่าพกเงี้ยวแตกแต่บ่ออกจักเทียว่าจัน ป้าพี่น้องเบิ่งแม่นะครับ
เจ้าของไปกรุงเทพน้ำ ขับรถมาแต่กรุงเทพมาออก
ว่าสื่อคุ้ยขันบ่สื่อจังสี่สื่อจังไดพี่กุ้งนั่งเนาะแม่ก็เห็นนะครับผมพ่อก็เห็นลูกก็เห็น
ก็บ่ มันกะ แม่นค่ะมันก็อยู่ที่ความชอบของคนนำคู่วุฒิ
ครับ
ค่ะถ้าผู้ที่มักพันธุกรรมที่ชัดเจน กะ ว่ามัน นี่ละคือคักแล้ว
โอ้ย อ้าวพี่น้องครับมาเบิงเอาครับคู่วดมาคักตัวลั่นต้นเปิดไว้โลก1กับ5 ขีดนะครับพี่น้องครับปัญหาผู้ใดสนใจก็จะค่อยแวะเขามาเบิงเอาราคาสามารถต่อรองได้นะครับผมสีปากว่ากับบ่ทอตาเห็นพี่น้องนะครับผมมาเบิงเอาเองนะครับพี่น้องครับเป็นจังไหนครับผมมีกุ้งนาง
ตัวนี้ลูกแม่ปันวาด ลูกน้องสาวของปานเพชร
ครับผม
จ้า อยากให้เบิ้งตัวเนี้ยเบิ้งคอ
แม่เขาก็ยืนเฮาอยู่เป็นบ่ครับ
อยู่ค่ะแม่ปานวาดตอนนี้กำลังจะเอาไปผสมอยู่
จักเดือนละพี่ครับกล้วยตัวนี้
15
15 เดือน
แม่นจ้า แต่เพิ่นหันออกนะฮักเพิ่นนี่คันมักสไตล์นะฮักเฮาก็มีแล้วจ้า
ครับผม
สไตล์นะฮักสไตล์ เขาเอิ้นนี่ยังอ่ะการเก็บกระดูกการเนื้อ
ขันเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกเนาะ
ได้ย่างประกวดมือนั่น เพิ่นได้15 เดือนเนาะเขาเอาความสูงไม่เกิน
140
ใช่แกได้ที่4
ครับ
ของปากน้ำโพสนามแรกที่นางออก สนามแรกที่เข้าไปเดิน
ตอนนี้พี่กุ้งนางเปิดไว้หลายประเด็นครับเงียบๆพี่น้องเขาฟังเนี่ย
จะ เท่าใดดีล่ะจากโลนึงเนาะ เพื่อต่อนะ
ครับผม พี่น้องครับแม่เพิ่นนี่แม่ปันวาดนี่บ่ธรรมดาเด้ ถือว่าข้วยตัวนั้นก็สร้างชื่อเสียงให้คอกเข้าบ่ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
แม่ปันวาดนะครับผมพี่น้องครับ
พี่สาวเพิ่นกันเนี่ยในแอร์ออกมา พี่สาว
โอ้พี่สาวก็ยังอยู่
อยู่ค่ะ พี่สาวนี่ลูกปานลูกลุงเพชร ใส่กับแม่ปานวาดเพิ่นเป็นพี่สาวใหญ่พี่ใหญ่ลูกแรกของปานวาด
ครับผม
จ้ะ อันนี้ก็ได้รางวัลหลายสนามแล้วคู่วุฒิ ได้ทั้งแชมป์ได้ แชมป์ควายยักษ์ ควายยักษ์ก็ได้ควายงามก็ได้ นี่คือพี่สาวเพิ่น จูงมาเลยพี่
พี่น้องก็เพิ่นกล้าสิกล้าเปิดร้านเนาะเบิ่งแน่ เอาไอ้หันละคุณพ่อเบิ้งพี่สาว
ขาหลังเปิก
โอ้ย สมาถอดแบบแม่คักเถอะหือ
งามอยู่
ต้นนี้กะล้านหนึ่งด้วยกันบอกพี่แม่เอื้อยพี่สาวนี่แม่
3.5 ล้านค่ะไปเลย ถ้ามองควายยักษ์ก็คือตัวนี้คู่ บ่ผิดหวังทั้งยักษ์และงาม หน้าตาเพิ่นงามค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
พี่น้องจังว่าคู่วุฒิบอกพี่น้องเฮาจะเฝ้าปิดขีบหนีเด้อเบิ่งให้มันจบนะครับผมผู้ใดอยากเบิ่งคอกเบิ่งควายงามเบิ่งควายใหญ่แล้วก็อยากหูแนวทางการพัฒนานะครับผมอยากเห็นว่าควายใหญ่มันเป็นโตจังไดให้เบิ่งคลิปพี่กุ้งนางให้จบคลิป พี่น้องเอ้ยผู้ใดกำลังสนใจและอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเบิ่งเอา นะครับผมแม่นบ่มาเบิ่งกับมาเบิ่งการพัฒนาเนาะเอ้ยเนาะ
ค่ะ
นะครับผมมาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่มีทุกไส้นะครับผม ราคานี่นะครับผมบางคนสิบอกว่าเปิดตัวเป็นโลตัวบ่โลกับมีครับพี่น้องตามเกรดเนาะเอ้ยเนาะ โอ้ยตาย
หลักหมื่นก็มีได้คู่บุตร
อะไรก็ใหญ่
50,000ก็มี
แน่มาว่าไปอีกแล้วเนาะ
เอาก็ให้มาเบิ่งเอามีหลายเกรด
อุ้ย
มันมีหลายเกรดมีหลายเกรด
บุตรคือมากล้วยตัวนี้แห้งแถเหอแม่นี่ซื้อว่าจังไดใหญ่บ่นี่แม่นี่แม่เอื้อยเพิ่นนี่
ตัวนี้เจ้ ปานเพชร
ปานเพชรเป็นลูกของแม่ปานวาด
พ่อลุงเพชร
เป็นลูกของลุงเพชรบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
จักปีละเอี้ย
28 เดือน
28 เดือน2 ปีหน่อยๆ
ครับ จ้ะ
สูง100
สูง160ไป60แล้วค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับ
เดี๋ยวพี่สิไปยืนเด้อรุดวุดสิเห็นหัวพี่บ่แขวหัวตะหลุด
โอ้
หัวตะหลุดอาทิตย์ก่อนนี่
แม่นบ่ครับ
แม่นละเอียดเก็บดู เดี๋ยวเด้อพี่สิไปยืนเด้อ เอาขาตรงๆ
โอ
ก่อน้
ยบ่เห็นดอกใหญ่เอ้ย
เดี๋ยว เออ
โอ้ย
เดี๋ยวงอมาอีก
สูสีเด้อใหญ่เอ้ยข่อยบอกเลยว่าควายตัวนี้นี่งามแม่งวุดมากควายจังสี่แม่
ถอยหลัง เดี๋ยวฟ้า เดี๋ยวเด้อจัดก่อนจัดให้ขาเพิ่นท่อกันก่อน
ตาย
เดี๋ยว
พี่น้องครับคู่วุฒิสิบอกเลยว่า ควายของพี่กุ้งนางแต่ละตัวนะครับผมก็ถือว่าเป็น
เจ๋คือบ่มา ปล่อยมันตัวจับมันเฮ็ดหยัง
เกรด A นะครับพี่น้องครับหลายอยู่ในขอกนี่
อ๋อบ่เป็นหยัง
มาจัดระเบียบสังคมแล้วนะ
จับอีเพชรแพงไว้
โอ้ยจบเลยพี่กุ้งนาง
เดี๋ยวเด้อ
ควายตัวนี้จบเลยบานนี้ พี่กุ้งนางก็เอาไปสนามบ่ครับบานนี้เว้าสู้พี่น้องฟังแน่
ตัวไหนตัวเนี่ย เดี๋ยวเห็นพี่ว่าพี่สูง161
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นน้อยเดียวพี่กุ้งนาง เห็นน้อยเดียว
ค่ะ
เห็นหมวกดิ
เห็นหมวกกันบ่
เห็นหมวกได้บ่เห็นหัวคนเด้
เออ
แต่ว่าอ่อนซ่อนเนาะ
28 เดือน เอาไป ได้รางวัลทุกสนาม งานล้อ10ตั้งแต่ปีแรก
ที่เพิ่นจัด
เขาได้ที่3
ครับ
ตอนนั้นก็รุ่นอายุรุ่นน้อยนะคะ แล้วก็น้องบัวลำพูก็ได้น้องบัวลำพูปีนั้นได้ที่3ตอนน้อยๆ แล้วก็พอมาออกสนามช่วงใหญ่ก็ได้ที่3ที่2ที่1อยู่นี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้ ได้แชมป์ฟันน้ำนมควายยักษ์อยู่ใส่ก่อฮื้อเจ หนองบัวลำพู หนองบัวลำพู ฟันน้ำนมควายยักษ์
พูดว่าอยากเว้าเลยเว้ากล้วยตัวนี้บ่นำเสนอกล้วยตัวนี้มันไง
ได้ที่สองควายงามติฮือหรือที่สาม ที่สองควายงามแมน พี่ลงสองรุ่น พี่ไปสนามนี่พี่สิลงรุ่นใหญ่รุ่นน้อย พี่สิลงควายยักษ์ควายงาม
ครับ
เขาก็ได้ฟันน้ำนมแชมป์ฟันน้ำนมควายยักษ์ แล้วก็ ที่สองควายงาม
เลยมักเจ็บแต่จบมาเลยพี่น้องครับนี่
ค่ะ ปากน้ำโพบางหันกะ ได้ที่สามควายงาม
ตัวนี้นี่เป็นบ่ครับ
แม่นค่ะแต่ควายยักษ์พี่บ่ลงเพราะว่า เขียวหัวตะลนพี่ก็เลยบ่ลงมันขึ้นไปอยู่ฟันแท้นะ
ครับผม
คือเพิ่นบ่ได้แยกหนึ่งคู่สองคู่เนาะควายยักษ์เพิ่นรวมเลยจังซี่แหมค่ะ
ครับ
จ้ะ
โอ้ยพี่กุ้งนาง
ตัวนี้คันมีผู้อยาก สนใจเอาไป เดิน
พี่กุ้งนางครับอันวุฒิถามพี่กุ้งนางในว่า
สนาม ค่ะ
พี่กุ้งนางนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับผมอยู่ในแนวหน้าในวงการควายงาม
ค่ะ
วิถีการเลี้ยงควายงามต่อไปในอนาคตนี่มันสิเป็นตาดีขึ้นไปหนาบ่ครับผมเรื่องราคานี่ครับพี่กุ้งนาง
พี่ว่าควายดีมันก็ยังดีอยู่ครูวุฒิ
ครับผม
แต่ขอให้ดีแท้ ที่ผ่านมาเนาะก็บ่ได้ว่าดอก แต่ก็เว้าย้อนกลับไปที่ผ่านมานี่ก็ ตอนนั้นคนมันอยากเลี้ยงคนมันอยากได้ผู้คนมีเงินก็อยากได้ก็ขอให้ได้ซื้อ
ครับ
ก็เลยบ่ทันได้คัดกรองควายพอซื้อไปแล้วมันก็ การไปต่อมันก็สุดคือบ่สมราคาว่ายังไงเอาว่าตรงๆอะค่ะ
ครับผม
คือช่วงนั้น ราคาควายก็เลยบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับแต่ตอนนี้ถามว่าตัวดีๆ ตัว อีหลีน่ะมันก็ยังอยู่เลยราคา ก็ยังไม่ได้เลวร้ายแต่ มันก็จะหายากสำหรับตัวดีๆคือดีแท้ๆละ แต่ก่อนนี่คนแบบซ้ำใดซ้ำหนึ่งเบิ่งบ่ทันเป็นมีเงินหลายอ้าวสิซื้อ2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านแต่ไปดูราคามันน่ะ มันไม่ balance กับควายที่ซื้อ แล้วแบบมาตอนนี้อ้าวควายที่เพิ่นซื้อไป มันไปตัวบ่ได้เพิ่นก็สิขายราคาเดิมมันก็ไม่ได้
ครับ ครับ
คนก็เลยว่าราคาควายมันลง นี่ พี่คิดจังสิ
ครับผม
คือเจ้าซื้อควายบ่สมราคา เจ้าซื้อแพงเจ้าเงินหลายเข้าใจเงินเจ้าล่ะแต่ว่าพอจะไปต่อมันสุด
ครับ
แล้วบัดนี้การที่จะลูกมันก็ส่งไปถึงพันธุกรรมถูกไหม พ่อดีแม่ดีลูกมันก็ส่งไป พ่อไม่ดีแม่ไม่ดีการที่จะส่งลูกเนี่ย 90% ได้พี่ว่า
ครับ
แต่ถ้าพ่อดีแม่ดีนี่มันดีอยู่แล้วไงแต่มันก็จะอาจจะมีไม่ดีบ้างแต่มันก็จะน้อยกว่าไอ้ตัวที่ไม่มีพันธุกรรม สมัยก่อนคนก็หลอกขายกันได้
ครับผม
ซุมือตัวกันบ่ได้แบบนี้ พอตัวกันไม่ได้ คือคนที่ซื้อไปเยอะๆก็เริ่มจะมองออกแล้วว่าตัวไหนจริงตัวไหนไม่จริง
ครับ
บัดนี้สิขายตัวนั่นออกไม่ซื้อตัวดีก็ขายบ่ออก
เออกับแมน
เพราะว่าควายมันไม่มีที่ไปที่มามันที่มาไม่ชัดเจนที่ไปที่มาไม่ชัดเจนอย่างนี้นะคะก็เลยเกิดเป็นอาการว่า
ครับ
ควายหลงควายเงียบ แต่จริงๆแล้วมันพี่ว่าถ้ามันตัวมันดีอ่ะมันก็ไปได้นะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ยังคงคือเก่าเนาะ
แมนอันนี้ความรู้สึก
อยากให้พี่น้องเขาลองพัฒนาให้มันใหญ่ๆเบิ้ง
พี่ แต่ว่าผู้อื่นพี่ก็บ่รู้ว่า เขาคิดยังไงหานะ
แต่ว่าเอาตามหลักการแล้วกับความเป็นไปได้นะที่พี่กูนางเว้าเนี่ยก็คือมันเป็นไปได้ 90% เลยครับพี่กูนาง
ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้อย่างสวยๆอย่างแม่สวยๆการว่าสวยเนี่ย
ใช่
ในมุมมองของพี่อ่ะ หนึ่งก็ใหญ่ละ สองก็งาม แต่พี่ว่าในอนาคตน่ะอย่างใหญ่อย่างงามเนี่ยมันก็น่าจะไปได้
ครับผม
ไม่ใช่ว่า เขาเอิ้นอีหยังอ่ะเขางามอยู่แต่ก็ไปตำหนินั่นนู่นนี่อย่างสี่แม่ค่ะ
กับมันก็มีหม่องแป้วอยู่
จ้าแล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะควายงามเนี่ย ได้ แกนแชมป์ได้แชมป์ มันกะ ในความส่วนคิดของพี่มันก็ยังมีความขาดในใจอยู่ในคูด มันก็บางตัวเขาตัดสินเดี๋ยวนั้น บางตัว มันก็ระดับ สมมุติอายุซ้ำนี่มันอาจสิงามแหมงาม เต็มคือควายเข้าสนามนี่เราต้องเลี้ยงแบบเต็มที่นะ
ครับ
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราปล่อยให้มันกินแบบธรรมชาติก็ไม่ได้อดๆอยากๆอ่ะบางทีมันก็อาจจะไปต่อบ่สุดแม่เธอเขานึกออกบ่คะ
เข้าใจครับเข้าใจ
จ้ะ แต่ถ้ามันมาแบบ
มันบ่ทันสุด
มันเราไม่ได้เลี้ยงแบบเขาเรียกอะไรนะอัดซะจนเกินไปกลมบ้องเข้าสนามอะไรอย่างเงี้ยคือเอารางวัลให้ได้อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นอ่ะถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะมี limit ของมันมันก็จะไปจนสุดอย่างสี่แม่ค่ะอาจจะสวยกว่าตัวที่ได้รางวัลก็เป็นไปได้พี่ว่า มุมมองของพี่นะ
ครับผม
แต่บางคนเพิ่นก็แบบว่า ซื้อควายในสนาม คือตัวได้แชมป์ได้แชมป์อย่างสี่เพิ่นก็แบบถือว่ากรรมการเลือกเราต้องดูด้วย เขาก็ต้องศึกษาเบิ่ง ส่วนมากนะสิโดนนะพวกเขามาใหม่ๆสมัยก่อนน่ะ เขามาใหม่ๆแล้วนี่ไปซื้อติดมือไว้แล้วบ่คะซื้อติดมือไว้แล้วเขาสิปล่อยออกไปเห็นตัวใหม่ตัวอื่นที่มันสวยสิปล่อยออกมันก็ปล่อยบ่ได้เพราะว่า คือเจ้าซื้อควายผิด แล้วอีกอย่างหนึ่งเอาไปเดินสนามซื้อแพงๆไปเดินสนามไม่ได้ที่หนึ่งก็เอาหน่อยแล้วว่าเอ้ากูฉันซื้อขนาดนี้ทำไมฉันไม่ได้รางวัลอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าคุณซื้อแพงแล้วมันจะได้รางวัลนะ ถ้ามันไม่ดีจริงค่ะนะ
อ้าวพี่น้องครับ ครูวุฒิบอกอีกเทื่อนึงนะครับผมย้ำแล้วย้ำอีกแม่พันธุ์อยู่นี่นะครับผมมีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับ
เดี๋ยวอีกคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งแม่พันธุ์ที่มันท้องแล้วเราจ่ายลูกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
พูดตัวนี้ก็จะเป็นคักนะพี่กุ้งนางเนาะ
ลูกบิ๊กเบิร์ด
ตัวนี้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นซื้อมาจากไหนครับผม
อันชั้นค่ะ
อันชันนี้เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด
ค่ะเป็นแม่
แม่เขาเป็นควายได้ของเขาบ่ครับ
แม่นค่ะแม่มะลิเป็นแม่ตัวเมื่อกี้นี่ค่ะนี่
โอ้ย
แม่เพิ่นเกิด บ่น่ะหลายอันนี้น้องนี่น้องกับตัวแม่ลูกคุณไก่นี่
เป็นลูกขุนไก่
จ้าเลยบ่แม่นว่าแต่ซื้อคอกที่คอกอื่นก็สร้างไปพี่อยากให้ไปเบิ่งโต
แม่นี่ ครับ
ซื้อควายอย่าไปซื้อฝากผ่านเฟซ คือหลายคนน่ะที่เห็นนะคะ สีเครื่องล้านน้อยๆนี่ละ
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยราคาพอฟังเบิดสุดโตหลดพี่กุ้งนาง
ค่ะ
แสดงว่าท้องแรกบ่
แม่นค่ะท้องแรก
ป๊าด สูงหลายปานใดก็ใหญ่ตัวนี้
โอ้อันนี้บนหาอยู่บ่นะแอ